สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง TTK Studio อีกเช่นเคยที่มากับโคนันเดอะซีรีส์ในปีที่ 4 กับตอนที่ 174 ถึง 176 ที่ทุกคนรอคอยและอย่าลืมว่าช่องเรานั้นมีทั้งเพจ Facebook และ YouTube กันแล้วถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปรับชมกันได้เลย เปิดมาที่ด็อกเตอร์อากาสะที่พาแก๊งนักสืบเยาวชนมาเล่นเกมหาสมบัติก่อนที่ด็อกเตอร์นั้นจะให้สิ่งประดิษฐ์ใหม่กับทุกคนที่เป็นเครื่องบันทึกเสียงรูปหน้ากากไยบะที่สามารถบันทึกเสียงและเปลี่ยนเสียงที่บันทึกเป็นเสียงอื่นได้ที่จะวางขายในอนาคตตัดมาที่มาถึงบ้านพักตากอากาศของคุณลุงด็อกเตอร์อากาสะโดยด็อกเตอร์ได้เล่าว่าก่อนที่คุณลุงนั้นจะตายก็ได้เอาสมบัติมหาศาลไปซ่อนไว้ในคฤหาสน์ซึ่งที่จริงนั้นก็เป็นเรื่องโกหกที่ด็อกเตอร์นั้นได้เอาของเล่นไปซ่อนในคฤหาสน์แทนเพื่ออยากให้เด็กๆนั้นได้สนุกสนานกันทุกคนจึงเริ่มค้นหาสมบัติในบ้านก่อนที่จะพบตัวอักษรที่พื้นที่ด็อกเตอร์อากาศะนั้นได้เตรียมไว้ที่โคนันรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเป็นฝีมือของด็อกเตอร์แต่โคนันก็ยังมีบางสิ่งที่น่าสงสัยในบ้านหลังนี้ที่มีเหรียญ1 เยนธรรมดาที่ผลิตเมื่อ 40 ปีก่อนแต่ทำไมมันถึงอยู่ในบ้านหลังนี้ที่ปล่อยทิ้งร้างมามากกว่า 50 ปี หรืออาจมีคนแอบเข้ามาในบ้านหลังนี้และเหรียญบาท1 เยนที่พบก็ถูกแกะสลักใหม่ให้เล็กลงจากปกติแต่ทำไมคนที่มาที่นี่ถึงต้องแกะเหรียญ1 เยนให้เล็กลงด้วยขณะนั้นมิซึฮิโกะก็ได้เอาแจกันมาให้โคนันดูที่ใต้แจกันนั้นมีสัญลักษณ์แปลกๆที่เกนตะกับอายุมิก็เจอเหมือนกันเกนตะนั้นจะเจอเชิงเทียนที่ทำให้ผมนึกถึงพี่เสกส่วนอายุมินั้นก็เจอที่จานโคนันที่มองก็ได้รู้จึงเอาสัญลักษณ์นั้นมาเทียบกันที่จะต้องมีรหัสลับซ่อนอยู่ที่โคนันนั้นก็ยังแปลรหัสไม่ออกส่วนพวกอายุมินั้นก็ได้หาสมบัติของด็อกเตอร์จนเจอสมบัติที่เป็นของเล่นอยู่ใต้เตียงที่มันถูกทำให้พังซะไม่เหลือชิ้นดีโคนันจึงคิดว่าหลังจากด็อกเตอร์นั้นเอาของเล่นมาซ่อนซึ่งก็มีคนแอบเข้ามาในภายหลังและเห็นปริศนาของด็อกเตอร์อากาศะที่ทำไว้ก่อนจะพบกล่องสมบัติที่พอเขาเห็นนั้นจึงโกรธแล้วก็ทำลายของเล่นทิ้งซึ่งคฤหาสน์หลังนี้อาจมีสมบัติอยู่จริงๆพวกเกนตะที่ได้ยินจึงค้นหาสมบัติก่อนที่อายุมินั้นจะพบสัญลักษณ์ที่หลังไพ่ ทุกคนจึงช่วยหาสัญลักษณ์จนทั่วบ้านซึ่งก็พบอีก7 ชิ้นก็จะมีไพ่พจนานุกรมแผ่นเสียงเครื่องบินแก้วไวน์ภาพเหมือนและตุ๊กตากล และเมื่อรวมกระจานเชิงเทียนและแจกันก็จะเป็นทั้งหมด10 ชิ้นซึ่งด็อกเตอร์ก็จำได้ว่าเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วคุณป้าของด็อกเตอร์อากาสะก็เคยให้ดูจดหมายที่มีสัญลักษณ์แบบนี้ที่มีคนส่งมาให้คุณป้าทุกปีโดยไม่มีชื่อผู้ส่ง คุณป้าจึงมาปรึกษาดร.อากาสะแต่ดร.อากาสะก็จนปัญญาจึงขอให้ยูสกุช่วยที่เป็นพ่อของชินิจิยูสกุที่เห็นก็ได้บอกดร.อากาสะว่าให้เอาซองนี้ไปให้คุณป้าของดร.อากาสะทีที่ข้างในซองนั้นดร.อากาสะก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร โคนันจึงคิดว่าข้างในซองนั้นคงเป็นตารางการอ่านสัญลักษณ์และคนที่เขียนรหัสและส่งจดหมายไปให้คุณป้าดร.อากาสะก็น่าจะเป็นคนเดียวกันที่เขานั้นเขียนสัญลักษณ์ก็เพื่อไม่อยากให้คนอื่นได้อ่านนอกจากคุณป้าโคนันจึงแยกสัญลักษณ์ออกเป็นสีขาวและดำและพระอาทิตย์ที่มีเพียงอันเดียวก็เหมือนกับตัวอักษรฮิรางานะเมื่อแปลตัวอักษรจากแก้วไวน์ก็อ่านได้ว่าไพ่ส่วนเชิงเทียนนั้นก็แปลได้ว่าใบพัดเครื่องบินส่วนใบพัดเครื่องบินก็แปลได้ว่าภาพสีน้ำมัน หรือก็คือให้ตามรอยสัญลักษณ์ไปเรื่อยๆและมันจะพาไปหาอะไรบางอย่างแน่นอนจนมาถึงอันสุดท้ายที่เป็นพจนานุกรมที่บอกว่าให้ไปที่เตาผิงที่โคนันพบรหัสลับที่พื้นที่อ่านว่าไปดูที่จานทำให้ทุกคนนั้นต้องวนมาที่จานอันแรกและกลับมาที่เดิมโคนันจึงคิดปริศนาต่อไปว่ามันเป็นยังไงกันแน่โดยที่ด็อกเตอร์นั้นให้ทุกคนเอาของไปเก็บไว้ที่เดิมก่อนที่โคนันจะรู้ว่าของทั้งหมดนั้นที่เป็นตัวอักษรที่จัดเรียงไว้ในห้องเดียวกันทั้งหมดโคนันจึงลองลากเส้นตามลำดับจากเส้นทั้งหมดจนเส้นทั้งหมดนั้นตัดกันอยู่กลางห้องแต่ที่พื้นนั้นกลับเป็นปกติไม่มีประตูลับหรืออะไรทั้งนั้นก่อนที่โคนันจะรู้ว่ามันไม่ได้อยู่ที่พื้นแต่มันอยู่ที่เพดานตรงโคมไฟ โคนันจึงขี่คอด็อกเตอร์อากาสะและหมุนโคมไฟก่อนที่จะมีเสียงอะไรแปลกๆขึ้นมาจากชั้นสองขณะที่วิ่งขึ้นไปก็มีคนแอบมองอยู่ด้วยที่ดูยังไงก็เหมือนซูนิโอที่มาจากโดราเอมอนส่วนพวกโคนันที่ขึ้นมาก็ได้พบบันไดที่ลงมาจากกลไกทางด้านล่างที่น่าจะมีบางอย่างซ่อนอยู่ด้านบนที่เมื่อขึ้นมาก็พบเหรียญ1 เยนที่แกะสลักค้างไว้กับสีน้ำมัน และยังมีโครงกระดูกอีกด้วยที่น่าจะเป็นของคนที่แกะสลักเหรียญ1 เยนไว้และเขียนสัญลักษณ์พวกนั้นเขานั้นน่าจะสิ้นใจในตอนที่เขียนจดหมายหาคุณป้าของดร.อากาสะที่ข้างๆนั้นก็ยังมียาโรคหัวใจ ที่เขานั้นน่าจะหัวใจวายตาย และเขาก็น่าจะเป็นคนวาดภาพของคุณลุงดร.อากาสะและเหตุผลที่เขาใช้ที่นี่ในการซ่อนตัวก็เพราะเขาอาจรู้ว่าที่นี่มีที่ลับและที่เขาหนีมาก็เพราะแม่พิมพ์แบงค์ปลอมที่เขาสร้างขึ้น ที่เขานั้นอาจสำนึกผิดจึงถอนตัวและได้ขโมยแม่พิมพ์ออกมาและซ่อนตัวอยู่ที่นี่เพื่อหนีการไล่ล่าส่วนที่ส่งจดหมายไปหาคุณป้าก็เพราะอยากขอบคุณที่เขาได้ให้ที่ซ่อนที่นี่ก่อนที่จะมีคนเข้ามาเพื่อเอาแม่พิมพ์และเขาก็คือคนที่ทำลายของเล่นพวกนั้นคนร้ายจึงสั่งให้โยมินั้นเอาแม่พิมพ์มาให้ไม่งั้นจะยิงทิ้งก่อนที่โคนันจะพูดชื่อของคนร้ายที่ชื่อโทโมยากิทำให้คนร้ายงงว่ารู้ชื่อของเขาได้ยังไง โคนันจึงบอกว่าศพนั้นเป็นคนบอกชื่อที่วิญญาณของศพนั้นยังวนเวียนอยู่พร้อมกับโคนันที่กดเครื่องเล่นเสียงที่เป็นรูปหน้ากากยายบะที่เป็นเสียงคนแก่ที่เรียกชื่อคนร้ายจนคนร้ายนั้นกลัวและยิงไปที่ศพจนหมดแม็กทำให้โคนันมีโอกาสเตะแป้นพิมพ์อัดหน้าคนร้ายจนสลบคาที่และที่โคนันรู้ชื่อคนร้ายก็เพราะจดหมายที่เขียนอยู่บนโต๊ะที่มีชื่อของคนร้ายที่จ้างเขาทำแม่พิมพ์อยู่และที่เขานั้นส่งจดหมายหาคุณป้าดร.อากาสะก็ไม่ใช่เพราะจะขอบคุณเพียงอย่างเดียวก็เพราะเขานั้นแอบชอบคุณป้าของดร.อากาสะด้วยแล้วก็จบคดีความลับของพระจันทร์กับดวงดาวและพรตอนแรกและตอนจบ เปิดมาที่โมริที่ได้อ่านข่าวที่มีโจรที่ได้ขโมยของในห้องต่างๆที่มีสมญานามว่าตีนแมวแมนชั่นส่วนพวกโคนันก็ได้ไปเข้าค่ายซ้อมการแสดงตุ๊กตาที่มีคุณไคบุฮาจิเมะเป็นผู้ดูแลในการแสดงและเขียนบทละครซึ่งคุณไคบุนั้นก็ย้ายมาอาศัยข้างๆบ้านมิซึฮิโกะได้ไม่นานมิซึฮิโกะจึงขอร้องให้คุณไคบุมาช่วยกำกับการแสดงที่เนื้อเรื่องนั้นจะเป็นคนที่ถูกเชิญมายังเกาะร้างแห่งหนึ่งและถูกฆ่าไปทีละคนก่อนที่คุณไคบุนั้นจะให้เด็กๆนั้นไปทานข้าวและทิ้งตุ๊กตาไว้ในห้องตัดมาที่หลังอาหารที่หมอกนั้นก็ได้ลงอย่างหนักที่มีคนจ้องมองผู้เด็กอยู่ทางด้านนอกแต่แล้วคุณไคบุก็ได้หายตัวไปพร้อมกับเด็กอีก 2-3 คนที่ตุ๊กตาก็ได้หายไปด้วยที่มันเหมือนกับในบทละครที่พวกโคนันเล่นก่อนที่ทุกคนจะเห็นว่ามีคนร้ายอยู่ด้านนอกโคนันและทุกคนจึงวิ่งไปดูแต่ด้วยหมอกที่หนามากๆทำให้ไม่เห็นอะไรเลยแต่เมื่อรู้ตัวอีกทีก็มีเด็กหายไปอีกแล้ว2คนพร้อมกับตุ๊กตาอีกเช่นเคยและในตอนนี้ก็เหลือแค่พวกเกนตะเท่านั้นโคนันจะวิ่งไปดูที่ประตูหลังก็พบรอยเท้าที่น่าจะเป็นของเด็กๆและยังมีรอยเท้าแปลกๆปะปนอยู่ด้วยมิซึฮิโกะจึงคิดว่าอาจเป็นขโมยที่ออกข่าวหรือก็คือตีนแมวแมนชั่นที่จับเด็กๆไปขังและค่อยมาขโมยของในบ้านซึ่งโคนันก็ยังสงสัยว่าแค่จับเด็กทุกคนไป ก็น่าจะพอแล้วแต่ทำไมต้องเอาตุ๊กตาไปด้วยโคนันจึงจะโทรหาตำรวจแต่สายโทรศัพท์ก็ถูกตัดทำให้พวกโคนันนั้นถูกขังไว้กลางหมอกและหนีไปไหนไม่ได้ส่วนไฟฉายที่สามารถใช้ได้นั้นก็ได้หายไปหมดโคนันและมิซึฮิโกะจึงจะช่วยกันหาเบาะแสภายในบ้านโดยให้เกนตะและอายุมินั้นรออยู่ชั้นล่างส่วนพวกโคนันนั้นจะมาชั้น2ที่มาตรวจสอบที่ห้องของคุณไคบุที่ในห้องเขานั้นมีแผนที่บริเวณนี้พร้อมกับเครื่องมือช่างทำให้มิซึฮิโกะคิดว่าคุณไคบุก็คือตีนแมวแมนชั่นก่อนที่จะมีเสียงร้องของเกนตะและอายุมิโคนันและมิซึฮิโกะที่เป็นห่วงจึงรีบมาดู ก็พบว่าเกนตาและอายุมินั้นได้หายตัวไปแล้วพร้อมกับตุ๊กตาทำให้ตอนนี้เหลือแค่โคนันและมิซึฮิโกะ2คนเท่านั้นซึ่งมิซึฮิโกะคิดว่าคุณไคบุก็คือตีนแมวแมนชั่นแน่นอนที่ใช้การแสดงนี้เป็นข้ออ้างเพื่อมาขโมยของตามที่พักแถวนี้โคนันจึงได้ตามหาทุกคนก่อนโดยจะไปที่บ้านที่ใกล้ที่สุดที่ข้างในบ้านนั้นก็มีพวกเด็กอยู่ก่อนที่คุณไคบุนั้นจะปิดม่านลงมิซึฮิโกะที่แอบมองอีกทีจากม่านที่ปิดไม่สนิทก็พบว่าทุกคนนั้นได้หายไปแล้วโคนันจึงเข้าไปสำรวจด้านใน ที่โทรศัพท์บ้านหลังนี้ก็ถูกตัดเช่นกันโคนันที่ไปสำรวจชั้น2โดยให้มิซึฮิโกะนั้นรออยู่ชั้นล่างแต่แล้วไฟในบ้านก็ได้ดับลงจากนั้นโคนันก็โดนเหล่าตุ๊กตาเข้าโจมตีก่อนที่จะมีคนจับโคนันโคนันจึงตะโกนให้มิซึฮิโกะหนีไป มิซึฮิโกะที่จนมุมก็ได้มีเสียงของคุณไคบุที่บอกว่า และแล้วก็เหลือแค่เธอเพียงคนเดียวเท่านั้นมิซึฮิโกะจึงได้หนีออกจากบ้านหลังนั้นแต่ก็มีเสียงไล่ตามหลังมาว่าหนีไปก็เท่านั้นทำให้มิซึฮิโกะกลัวจนสะดุดล้มพร้อมกับตุ๊กตาที่ค่อยๆโผล่มาพร้อมกับคุณไคบุมิซึฮิโกะที่กลัวจึงได้ดับเครื่องชนจนคุณไคบุนั้นตกหลุมไปแต่ก็มีพวกโคนันและพวกเด็กๆมาช่วยคุณไคบุไว้ จนเรื่องมาเฉลยว่าทุกคนนั้นได้ออกมาซ้อมละครกันโดยให้มาทีละคนที่บอกทุกคนแล้วแต่ก็ลืมบอกแค่แก๊งนักสืบเยาวชนส่วนเครื่องมือช่างคุณไคบุก็จะเอามาทำฉากเวทีส่วนแผนที่นั้นก็เพื่อทำให้หลงทางจากหมอกที่ลงหนักมากๆในตอนแรกนั้นทุกคนก็แค่ตั้งใจมาซ้อมละครกันแต่เกนตะก็ได้คิดแผนในการแกล้งมิซึฮิโกะทำให้มิซึฮิโกะนั้นงอนและวิ่งหนีไป ขณะที่มิซึฮิโกะวิ่งหนีโคนันก็ได้ถามคุณไคบุว่า ทำไมต้องตัดสายโทรศัพท์ด้วยที่คุณไคบุก็ไม่รู้เรื่องก่อนที่มิซึฮิโกะที่วิ่งหนีนั้นจะถูกจับได้เพราะคนที่ตัดสายโทรศัพท์ก็คือตีนแมวแมนชั่นตัวจริงที่จับมิซึฮิโกะเพราะมิซึฮิโกะนั้นเห็นหน้าตัวเองในขณะวิ่งหนีแต่มิซึฮิโกะที่ไม่ยอมก็ได้กลับมือคนร้ายจนโคนันนั้นได้ถอนโคนไม้ไปหนึ่งต้นเพื่อเตะอัดหน้าคนร้ายจนสลบสักพักตำรวจก็ได้มาถึงและจับตีนแมวแมนชั่นไป อายุมิที่อยากขอโทษมิซึฮิโกะที่แกล้งแบบนั้นจึงให้โคนันหลับตาให้สนิทก่อนจะแอบจุ๊บแก้มมิซึฮิโกะทำให้เกนตานั้นถึงกับอิจฉาแล้วก็จบคดีขบวนการนักสืบเยาวชนหายตัว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเราด้วยแล้ววันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ